I love math.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับรายการ I Love Math by ครูโจ EP ที่ 45 ครับวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับดอกเบี้ยเป็นตอนที่ 2 นะครับ เราไปเริ่มดูโจทย์กันเลยดีกว่านะครับและทบทวนเกี่ยวกับพวกข้อมูลเกี่ยวกับดอกเบี้ยแล้วก็การฝากธนาคารด้วยนะครับ เงินต้นนะครับเงินต้นก็คือเงินที่เรามีแล้วจะเอาไปฝากธนาคารเรียกว่าเงินต้นนะครับดอกเบี้ยก็คือผลประโยชน์จากที่ผู้ฝากเงินได้รับจากธนาคารนะครับธนาคารจะให้ดอกเบี้ยเราถ้าเราเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับ เขาจะให้ดอกเบี้ยมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอัตราดอกเบี้ยนี่ไงครับก็คือข้อตกลงที่ธนาคารวางไว้นะครับให้กับผู้ฝากเงินคิดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเนาะ ต่อปีนะครับเมื่อฝากเงิน100บาทในระยะเวลา1ปีนะครับ เงินรวมคืออะไรครับเงินรวมก็คือเราจะเอาสีแดงกับสีเขียวมารวมกันก็คือเงินต้นนะครับกับดอกเบี้ยมารวมกันนะครับใน1ปีเราจะได้ดอกเบี้ยใช่ไหมครับเงินรวมก็คือเอาเงินที่เราไปฝากรวมกับดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับ เงินรวมเท่ากับเงินต้นบวกดอกเบี้ยนั่นเองนะครับเราไปดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะครับ โจทย์ที่1นะครับจอยนำเงินไปฝากธนาคาร 3,000 บาทนะครับธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยให้ 9% ต่อปีนะครับเมื่อครบกำหนดจอยไปถอนเงินออกมาเขาจะได้เงินรวมเท่าไหร่นะครับโจทย์ถามหาถึงเงินรวมนะครับคุณครูเลยขึ้นสูตรไว้ตรงนี้ละนะครับข้างบนนะครับเงินรวมเท่ากับเงินต้นบวกดอกเบี้ยซึ่งตอนนี้เรารู้เงินต้นแล้วนะครับเงินต้นของเราคือ 3,000 บาท ครับแต่ดอกเบี้ยเรายังไม่รู้ว่ากี่บาทแต่ธนาคารบอกมาว่า 9% เราจะมาหาดอกเบี้ยกันก่อนนะครับว่า 9% มันคือกี่บาทนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ย 9% ใช่ไหมครับ 9% นะครับ คุณครูก็จะเปลี่ยนเป็นเศษ9ส่วน100นะครับ คูณกับเงินต้นนะครับเงินที่เราไปฝากนะครับก็คือ 3,000 บาทนะครับ พอคูณเสร็จปุ๊บตัดทอนนะครับ0ตัด0 0ล่างตัด0บนนะครับเหลืออะไรครับตอนนี้เหลือ9คูณ30นะครับ9คูณ3ได้27เติมเลข0ลงไปนะครับหน่วยเป็นบาท เราได้ดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วครับ แต่โจทย์ไม่ได้อยากรู้ดอกเบี้ยโจทย์อยากรู้เงินรวมนะครับเงินรวมเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เงินรวมก็เท่ากับ เอาสูตรมาเลยครับเงินต้นนะครับ ก็คือเงินฝากนั่นแหละ เงินต้นบวกกับดอกเบี้ยนะครับ ข้อนี้เงินต้นที่เขาให้มาก็คือตรงนี้นะครับ 3,000 บาทครับ 3,000 บาทบวกดอกเบี้ยที่เราคิดไว้เมื่อกี้ตรงนี้นะครับ270รวมกันก็ได้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับได้เท่ากับ 3,270 บาทนะครับ สรุปคำตอบครับจอยจะได้รับเงินรวมนะครับเงินรวมก็คือ 3,270 บาทนั่นเองนะครับ ไปดูข้อถัดไปกันเลยนะครับข้อที่ 2ปาร์คนะครับฝากเงินที่ธนาคารแห่งหนึ่ง 30,000 บาทธนาคารคิดดอกเบี้ยให้ 11% ต่อปีนะครับ เมื่อครบปีปาร์คจะได้เงินรวมเท่าไหร่นะครับเขาอยากรู้เงินรวมอีกแล้วให้อะไรมาให้เงินต้นมาแล้วคือ 30,000 ก่อนไปฝากให้อะไรมาอีกข้อมูลเกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับ 11% นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาหาดอกเบี้ยก่อนนะครับ ดอกเบี้ย 11% นะครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยน 11% นี้เป็นเศษ11ส่วน100นะครับ แล้วคูณกับอะไรล่ะคูณกับเงินต้นก็คือ 30,000 บาทนะครับ แล้วตัดทอนนะครับตัดทอนศูนย์ล่างตัดศูนย์บน ศูนย์ล่างตัดศูนย์บนนะครับจะเหลืออะไรตอนนี้จะเหลือ11คูณอยู่กับ300นะครับ11คูณ300ก็ได้เท่ากับ33เติม0ไป2ตัวนะครับ ได้ดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วครับ ดอกเบี้ยก็คือ 3,300 บาทนะครับ ข้อนี้โจทย์อยากรู้เงินรวมนะครับเราก็ตั้งเลยครับเงินรวมเท่ากับเงินต้นบวกดอกเบี้ยนะครับ เงินต้นบวกดอกเบี้ยใช่ไหมครับเงินต้นของเราคือ 30,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยของเราก็คือ 3,300 บาทนะครับ เอาเงินต้นบวกดอกเบี้ยก็จะได้เท่ากับ 33,300 บาทนั่นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับเมื่อครบปีนะครับปาร์คจะได้เงินรวมเท่าไหร่ครับ 33,000 อีก300 บาทนั่นเองนะครับก็จบไปสำหรับข้อ2นะครับไปดูข้อที่3กันเลยนะครับ ฝากเงินธนาคารนะครับ 27,000 บาทนะครับธนาคารคิดดอกเบี้ยให้ 12% ต่อปีนะครับเมื่อครบปีไปถอนเงินจะได้เงินรวมเท่าไหร่นะครับโจทย์อยากทราบเงินรวมโจทย์ให้เงินต้นมาก่อนเอาไปฝากธนาคารมี 27,000 นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยที่ให้มาก็คืออัตรา 12% นะครับเรามาคิดอัตราดอกเบี้ยกันก่อนนะครับ มาคิดดอกเบี้ยกันก่อนนะครับ ดอกเบี้ยนะครับข้อนี้เป็น 12% นะครับ เราจะเปลี่ยน 12% เนี้ยให้มันเป็นเศษ12ส่วน100นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็คูณเงินต้นเข้าไปก็คือ 27,000 บาทนะครับ เสร็จแล้วตัดทอนนะครับตัดทอนศูนย์ล่างตัดศูนย์บนศูนย์ล่างตัดศูนย์บนนะครับมันจะเหลือ12คูณอยู่กับ270นะครับ12คูณ270ได้เท่าไหร่นะครับตั้งทดตรงนี้แล้วกันคุณครูจะเอา27คูณ12นะครับ คุณครูจะเติม0ไว้ก่อนเลยนะครับ2 7 14ใส่4ทด1 2 2 4ทด1เป็น5นะครับใส่0 1ตัวนะครับ1คูณ7ได้7 1คูณ2ก็ได้2นะครับเอาผลคูณมารวมกันได้4ได้2ทด1ได้3นะครับ นักเรียนเขียนไว้เลยครับ3 2 4หน้าเลข0นะครับก็คือ 3,240 บาทนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเขาอยากรู้เงินรวมใช่ไหมครับ เงินรวมเรารู้สูตรมาแล้วใช่ไหมครับหลังจากทำมา2ข้อเราจะเอาเงินต้นนะครับ 27,000 บาทเนี่ย ไปรวมกับดอกเบี้ยที่เราคิดไว้เมื่อกี้ก็คือ 3,240 บาทนะครับ เงินรวมเราก็จะได้เท่ากับ 30,000 ครับกับอีก240 บาทนั่นเองนะครับ ตอบครับ ตอบเท่าไหร่ เงินรวมนะครับเมื่อครบปีจะถอนเงินได้ทั้งหมดเงินรวมก็คือ 30,000 นะครับ240นั่นเองนะครับก็จบไปสำหรับข้อ3นะครับ ไปถึงข้อที่4กันบ้างนะครับ คุณแม่ฝากเงินที่ธนาคาร 9,000 บาทนะครับธนาคารให้ดอกเบี้ยร้อยละ12ต่อปีนะครับ ร้อยละ12ก็คือเหมือน 12% นั่นแหละนะครับเงินต้นของเราก็คือ 9,000 เอาเงินไปฝากธนาคาร 9,000 นะครับอยากทราบว่าเมื่อครบปีคุณแม่ได้เงินรวมเท่าไหร่นะครับก่อนจะหาเงินรวมไปหาตัวดอกเบี้ยก่อนนะครับ ดอกเบี้ยของเรานะครับ ดอกเบี้ยนะครับข้อนี้ร้อยละ12นะครับ ร้อยละ12นะครับก็เปรียบเสมือน 12% นะครับเปลี่ยนเป็นเศษ12ส่วน100นะครับ คูณอยู่กับ 9,000 บาทนะครับก็คือเงินที่เราเอาไปฝากนั่นแหละนะครับตัดทอนนะครับ0ตัด0 0ตัด0นะครับมันจะเหลือเท่ากับ12คูณ90นะครับ12คูณ9ได้108ใช่ไหมครับ แล้วก็เติม0ไป1ตัวก็เท่ากับ 1,000 กับอีก80 บาทนะครับดอกเบี้ยของเราคือ 1,080 บาทนั่นเองนะครับโจทย์อยากจะทราบเงินรวมนะครับข้อนี้ เงินรวมนะครับสูตรคืออะไรดูด้านบนนะครับตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้นะครับ เงินรวมเท่ากับเอาเงินต้นบวกดอกเบี้ยเงินต้นของเราคือ 9,000 นะครับ ไปบวกกับดอกเบี้ยที่ได้ก็คือ 1,000 กับอีก80นะครับ 9,000 บวก 1,000 ก็ได้ 10,000 แล้วก็อีก80นั่นเองนะครับ 10,000 กับอีก80 บาทนะครับ สรุปคือเมื่อครบปีคุณแม่ได้เงินรวมเป็นเงิน 10,080 บาทนะครับ 10,080 บาทครับ ไปดูโจทย์ข้อที่ 5 กันเลยนะครับ ฝากเงินธนาคาร 15,000 บาทนะครับ ธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ย 15% ต่อปีนะครับ ต่อไปก็คือเมื่อครบปีไปถอนเงินจะได้เงินรวมเท่าไหร่ โจทย์อยากทราบเงินรวมนะครับ โจทย์ให้เงินฝากเงินต้นมาแล้วคือ 15,000 นะครับ และโจทย์ให้อัตราดอกเบี้ยมา 15% นะครับ เราก็จะไปหาตัวดอกเบี้ยก่อนว่าเราได้กี่บาทนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ข้อนี้อัตราของเขาคือ 15% นะครับ 15% ก็เปลี่ยนเป็นเศษ 15 ส่วน 100 นะครับ แล้วเราจะคูณกับเงินต้นนะครับ ก็คือ 15,000 บาทนะครับ เสร็จแล้วตัดทอนนะครับ ศูนย์ล่างตัดศูนย์บน ศูนย์ล่างตัดศูนย์บนนะครับ เหลืออะไรล่ะ เหลือเท่ากับ 15 นะครับ คูณอยู่กับ 150 นะครับ 15 คูณ 150 นะครับ 15 คูณ 15 ได้ 225 นะครับ แล้วเติมเลข 0 ลงไปนะครับ คุณครูคูณเร็วนิดนึงนะ นักเรียน ตามไม่ทันนะครับผม ใครไม่ทันก็สต็อปคลิปไว้แล้วลองคิดในกระดาษทดดูได้นะครับว่า 15 คูณ 150 ได้เท่ากับครูหรือเปล่านะครับ สรุปแล้วดอกเบี้ยของเราคือ 2,250 บาทนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วโจทย์อยากจะทราบเงินรวมนะครับ เราก็ตั้งเลยครับ เงินรวมเท่ากับเงินต้น บวกดอกเบี้ยนะครับ เงินต้นคือ 15,000 นะครับ 15,000 บวกดอกเบี้ยคือ 2,250 นะครับ 15,000 บวก 2,250 ก็ได้เท่ากับ 17,000 นะครับ 250 หน่วยเป็นบาทนะครับผม สรุปครับ ได้เงินรวมนะครับ ตอนสุดท้ายเมื่อครบปีก็คือ 17,250 บาทนั่นเองนะครับ